ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตาม VOA Thai นะครับ วันนี้เราสามคนมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้มีผมคุณจำเริญแล้วก็คุณจนีนนะครับ ร่วมกันเล่าข่าววันนี้นะครับ มีข่าวแรกเลยแล้วกัน คุณ คุณจำเริญ ผมอยากจะให้พูดถึงเหตุการณ์ในเมียนมานะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ารัฐบาลเงาเนี่ยเตรียมทำ เขาบอกสงครามป้องกันตนเอง เป็นยังไงบ้างครับเรื่องนี้
ก็เป็นความคืบหน้าในแง่ของแต่ส่วนหนึ่งก็เป็นการเมืองหรือว่าอาจจะมีส่วนของเรื่องของการทหารมาเกี่ยวข้องนะครับก็คือเมื่อวันอังคารรัฐบาลเงาของเมียนมาประกาศจะทำก็ใช้คำว่า defense war สงครามป้องกันตัวเอง นักวิเคราะห์ให้ความเห็นว่าการประกาศเนี่ยเป็นการปลุกระดมให้มีการใช้กำลัง ต่อต้านรัฐบาลทหารที่มีอำนาจปกครองประเทศขณะนี้นะครับรัฐบาลสมานฉันท์แห่งชาติหรือ เอ็น ยู จี เนี่ยถูกจัดตั้งขึ้นเป็นรัฐบาลเงาหลังจากที่กองทัพทำรัฐประหารเมื่อเดือนกุมภากุมภาพันธ์แล้ว เอ็น ยู จี ก็เป็นกลุ่มต่อต้านรัฐบาลหลักที่ประกอบด้วยอดีตนักการเมืองสมาชิกสภาที่มาจากการเลือกตั้งแล้วก็เสียอำนาจไปนะครับ ทีนี้ ดูวาลาชิลาซึ่งเป็นรักษาการประธานกลุ่ม เอ็น ยู จี เนี่ยก็มีการประกาศปลุกระดมให้ทั่วประเทศเนี่ยลุกขึ้นมาใช้กำลังต่อต้านรัฐบาลทหาร ซึ่งก็มีรายงานว่ารัฐบาลทหารเมียนมาก็เพิ่มกำลังทหารรักษาความปลอดภัยมากขึ้นในเมืองย่างกุ้งนะครับ ทีนี้ ก่อนหน้านี้ก็มีการตั้งกองกำลังพิทักษ์ประชาชนที่มีชื่อย่อว่า พี ดี เอฟ ขึ้น โดยกลุ่มกองกำลังที่ว่านี้แล้วก็ผู้ประท้วงต่อต้านรัฐบาลเนี่ยเพื่อรับมือกับการปราบปรามจากทางรัฐบาลกลุ่มดังกล่าวก็ดูจะเคลื่อนไหวไปในแนวทางเดียวกันกับกลุ่ม เอ็น ยู จี นะครับอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์ก็เชื่อว่าอันนี้จะเป็นลักษณะของการร้องเรียกร้องให้มีการเตรียม จะใช้กำลังต่อต้านแล้วก็อาจจะทำให้เกิดการสงครามต่อต้านขึ้นแต่ว่าก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นสงครามขนาดใหญ่เพราะว่ากำลังเนี่ยยังเทียบกันค่อนข้างไม่ได้นะครับนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งในแง่ของทางด้าน move ทางการเมืองในส่วนของพม่าเองแต่อีกส่วนหนึ่งที่น่าจับตาเป็นเวทีระหว่างประเทศที่สหประชาชาติในสัปดาห์หน้าวันที่สิบสี่ กันยาเนี่ย จะมีการต่อสู้ช่วงชิงกันในเรื่องของเวทีทางการทูตเพราะว่าคณะกรรมการนะครับเรียกว่า Credential Committee หรือคณะกรรมการที่จะต้องให้การรับรองของสหประชาชาติซึ่งประกอบด้วยสมาชิกเก้าประเทศเนี่ยจะต้องพิจารณาและตัดสินใจว่าจะเสนอแนะว่า จะรับ พูดง่ายๆว่า credential หรือว่าสารตาตั้งการเสนอแต่งตั้งว่าใครจะเป็นตัวแทนของเมียนมาในขณะนี้จะเป็น นักการทูตที่รัฐบาลเมียนมาเสนอชื่อมาหรือจะเป็นผู้ที่เป็นตัวแทนของรัฐบาลเงานะครับอันนี้ก็เชื่อว่าจะเป็นเวทีขับเคี่ยว ในเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศที่น่าสนใจที่จับตามองว่าทิศทางในเรื่องของการยอมรับเมียนมาในเวทีของประชาคมระหว่างประเทศ จะเป็นอย่างไรครับ
ครับจากเมียนมาลงมาที่อินโดนีเซียกันบ้างนะครับเป็นเหตุไฟไหม้คุกในอินโดนีเซียนะครับเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่คุกตันเกรังในอินโดนีเซียนะครับเมื่อช่วงเช้ามืดวันพุธที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นครับ เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นผู้ต้องขังนะครับอย่างน้อย สี่สิบเอ็ด คนนะครับโดยรัฐมนตรีกระทรวงกฎหมายแล้วก็สิทธิมนุษยชนซอนนาลาลียาซอนนาลาลีเนี่ยได้บอกนะครับว่าเหตุเพลิงไหม้ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นประมาณตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับตามเวลาท้องถิ่นโดยคาดว่ามีสาเหตุมาจากไฟฟ้าลัดวงจรนะครับแต่ว่าตำรวจนั้นก็ทำงานสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอยู่ในขณะนี้นะครับรัฐมนตรีผู้นี้บอกนะครับว่าเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเดินทางถึงที่เกิดเหตุเนี่ยสิบสามนาทีหลังจากถูกเรียกตัวแต่ว่าห้องขังบางแห่งนะครับลงกลอนอยู่ทำให้ไม่สามารถเข้าไปช่วยผู้ที่ติดอยู่ภายในได้นะครับโดยเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับในการดับเพลิงแล้วตัวนายยาซอนนารัฐมนตรีกระทรวงกฎหมายและสิทธิมนุษยชนเนี่ยบอกนะครับว่าคุกดังกล่าวเนี่ยมีผู้ต้องขังรวม สองพัน กว่าคนนะครับแล้วก็มีผู้ต้องขังเกินอัตราอยู่ถึง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับเอาละจากเรื่องของอินโดนีเซียผมอยากจะขยับไปที่ เหตุการณ์ สิบเอ็ด กันยายนนะครับที่จะครบ ยี่สิบ ปีแล้วเหลืออีกเพียง สาม วันถ้านับเวลาท้องถิ่นวันนี้วันที่ แปด ที่อเมริกาคุณจำเริญมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของมาตรการการรักษาความมั่นคงแล้วก็ราคาที่ประชาชนต้องจ่ายในเรื่องความเป็นส่วนตัวยังไงบ้างครับ
ถ้ามองในแง่นี้นะคุณณัฐพล ยี่สิบ ปีเรามองย้อนหลังจากการโจมตีเนี่ยมันมีทั้ง cost และ benefit เกิดขึ้น benefit อันหนึ่งจากมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือไม่มีการโจมตีในลักษณะแบบที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ สิบเอ็ด กันยายน ยี่สิบ ปีที่แล้วเกิดขึ้นอีกเลย การโจมตีใหญ่ๆในสหรัฐนะครับ เพราะว่ามีการตั้งกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิขึ้นแล้วก็ดูแล นั่นก็เป็นเรื่องของ benefit เรื่องของประโยชน์ที่เกิดขึ้น แต่ในแง่ของ cost เนี่ยมันมีโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้เดินทางทางอากาศ ความไม่สะดวก ความกดดันการจะต้องเสียเวลาซึ่งทุกคนเนี่ย ประสบมาพร้อมกัน ก็มีรายงานของ เอ พี เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มาสรุปให้ฟังสั้นๆนะครับว่า คอสหรือว่าไอ้เรื่องของผลกระทบที่มีต่อผู้เดินทางเนี่ยบางครั้งเนี่ยนอกจากความไม่สะดวกแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องของความเป็นส่วนตัวด้วยนะครับเอายกตัวอย่างหน่วยงาน ที เอส เอ ที่ประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชตั้งขึ้น สอง เดือนหลังจาก สิบเอ็ด กันยาปี สองพันหนึ่ง เนี่ยมีหน้าที่ในการดูแลมาตรการรักษาความปลอดภัย เข้ามาทำหน้าที่สกรีนผู้เดินทางแทนเจ้าหน้าที่ของเอกชน ซึ่งก่อนหน้านี้อุตสาหกรรมการบินใช้ งั้น ที เอส เอ ก็ออกกฎต่างๆมากมายนะครับเอ็กซเรย์กระเป๋าจะต้องตรวจ สัมภาระต่างๆ แม้กระทั่งจะต้องถอดรองเท้า ถอดเข็มขัด แม้กระทั่งกฎบางอย่าง ซึ่งบางคนก็ไม่เข้าใจหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมของเหลว <laughs> ที่ก่อนจะผ่านจุดตรวจเอาเข้าไปไม่ได้ แต่ผ่านจุดตรวจไปแล้วของเหลวอย่างเดียวกันสามารถไปซื้อได้ตามร้านค้าอะไรแบบนี้นะครับ แต่นั่นก็เป็นความความไม่สะดวกหรือว่าความ เรียกว่าความ การเสียเวลามากขึ้นนะครับที่แลกกับความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้น ทีนี้ทาง ที เอส เอ เองเนี่ยก็ได้พยายามอำนวยความสะดวกให้กับคนที่พร้อมจะจ่ายเงินค่าธรรมเนียม แล้วก็ให้ข้อมูลส่วนตัวล่วงหน้าเพื่อแลกกับความสะดวกในการลดขั้นตอนลดเวลาดังนั้นเขามีโปรแกรม อย่างน้อย สอง โปรแกรมของ ที เอส เอ ที่เรียกว่า Pre-check กับ Global Entry ถ้าเผื่อว่าใครเคยใช้ก็จะรู้ว่าถ้าเราไปลงทะเบียนและเสียค่าธรรมเนียมทุก สาม ปี ห้า ปีเนี่ยพอไปถึงสนามบินการตรวจก็จะง่ายขึ้น ไม่ต้องไปเอาคอมพิวเตอร์ออกจากกระเป๋าอะไรมันก็จะขั้นตอนง่ายขึ้น แต่มันก็ต้องแลกกับการให้ข้อมูลบางอย่างล่วงหน้า ซึ่งก็มีข่าวว่าทาง ที เอส เอ เนี่ยก็พยายามจะเก็บข้อมูลเพิ่มขึ้น อย่างเช่นว่าคุณเคยโพสต์โซเชียลมีเดียอะไรบ้าง เคยมีรายงานข่าวเกี่ยวกับตัวเองอะไรบ้าง คุณใช้จ่ายเงินอะไรบ้าง ก็ถูกเสียงคัดค้านนะครับ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการ รักษาความเป็นส่วนตัวของ เอ ซี แอล ยู ก็บอกเรื่องมาตรการเหล่านี้ข้อมูลเหล่านี้ดูมันจะไม่เกี่ยวกันเลยนะกับการรักษาความปลอดภัย แล้วตอนหลัง ที เอส เอ ก็พยายามจะให้บริษัทเอกชนหลายบริษัทเนี่ยเข้ามาช่วยทำหน้าที่ในเรื่องนี้ บริษัทหนึ่งอาจจะเคยได้ยินชื่อบริษัทเคลียร์ก็เป็นภาคเอกชน ซึ่งก็มีรายงานว่าบริษัทนี้ก็ไปทำการตลาดก็ก็อาจจะมีการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลที่เก็บไปเนี่ยไปใช้ในวัตถุประสงค์ทางการตลาด ซึ่งก็ทำให้ผู้ที่ นักรณรงค์เรื่องความเป็นส่วนตัวเนี่ยก็ไม่เห็นด้วย อันนั้นก็เป็นตัวอย่างบางอย่างนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันก็มีมาตรการบางอย่างที่ดูเหมือนว่าอาจจะเข้มเกินไปแล้วก็ไปละละเมิดความเป็นส่วนตัว อย่างเช่นเครื่องสแกนเนอร์ที่แบบเป็น full body ผ่านเข้าไปแล้วก็เราเห็นภาพตัวตน shape ของเราอยู่บนจอ ซึ่งก็ถูกตำหนิคัดค้าน ที เอส เอ ก็เลยต้องต้องถอยหลังพอสมควรแล้วก็ผ่อนเบาไปอย่างนี้ อย่างไรก็ตามโดยสรุปก็คือว่าถึงแม้ความสำเร็จของมาตรการเข้มงวดเนี่ยจะค่อนข้างได้ผลไม่มีการโจมตีครั้งใหญ่เกิดขึ้นก็ตาม แต่ผลการ รายงานการตรวจสอบเมื่อปี สองพันสิบห้า โดยเจ้าหน้าที่ผู้ทดสอบ เขาทดสอบลักลอบเอาพวกวัตถุระเบิดหรือว่าอาวุธเนี่ยเข้าไปเพื่อจะทดสอบระบบของ ที เอส เอ รายงานบอกว่าการลักลอบเพื่อทดสอบระบบเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถผ่านไปได้ โดยที่ ที เอส เอ ไม่สามารถตรวจตรวจพบได้ แล้วภัยคุกคามอีกด้านหนึ่งจากรายงานที่ เอ พี นำมาเสนอก็บอกเป็นภัยคุกคามที่มาจากเขาเรียกว่า insider คนใน คือพนักงานคนทำงานให้กับสายการบิน ซึ่งพวกนี้ สามารถเข้าถึงเครื่องบินได้โดยไม่ต้องมาผ่านการทดสอบทุกครั้ง การตรวจสอบทุกครั้ง เพราะว่าถือว่าผ่านการตรวจประวัติมาแล้ว ซึ่งทาง ที เอส เอ เนี่ยก็บอกว่ากำลังเร่งกวดขันเรื่องนี้อยู่ โดยสรุปก็คือว่าตัวอย่างผมจะยกตัวอย่างจากกรณี เรื่องจริง ที่ เอ พี นำมาเสนอ คุณนาธานดัตนี่เป็นผู้บริหารการตลาดของบริษัทขายเครื่องอุปกรณ์กีฬาคนหนึ่ง เดินทางทางเครื่องบินเป็นประจำ เขาบอกว่าเขาบอกกับ เอ พี ว่า เขาเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขาลืมไม่ได้จงใจเขาลืม กระสุน เครื่องอาวุธกระสุนไว้ในกระเป๋าที่เอาขึ้นเครื่องบิน ปรากฏว่าไม่ได้ถูกตรวจจับได้นะครับ ก็สามารถผ่านขึ้นเครื่องไป ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าเขาคุณคุณนาธานดัตนี่เนี่ยก็เลยสรุปให้ข้อคิดว่า มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถึงแม้ว่าทางเจ้าหน้าที่มาตรการต่างๆจะพยายามทำให้ดีที่สุดก็ตามเนี่ยแต่อย่างน้อยเนี่ย ก็ไม่สามารถจะสกัดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากกรณีของเขาเป็นตัวอย่าง แต่อย่างไรก็ตามก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับที่ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาไม่มีการโจมตีครั้งใหญ่เกิดขึ้น จากความไม่สะดวกหรือคอสต่างๆที่เราเนี่ยจะต้องแลกไปกับความปลอดภัยที่ได้มาครับคุณรัฐพลครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณจำเริญครับมาที่เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับวัคซีนในอเมริกากันดีกว่าครับคุณจนินมี การพยายามนะฮะที่จะผลักดันให้เกิดการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นภูมินะหรือว่า booster shot นะหลายคนคงเป็นเข็มที่สามแต่ว่าถ้าเป็น เจ แอนด์ เจ หรือ Johnson and Johnson เนี่ยจะเป็นเข็มที่สองนะตอนนี้เนี่ยความตั้งใจกับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์การเก็บข้อมูลเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างและมีผลอย่างไรเรื่องไทม์ไลน์บ้างครับ
ค่ะคุณรัฐพลคือตามเป้าหมายของประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะเขาต้องการให้ชาวอเมริกันบางส่วนค่ะเริ่มฉีดอย่างที่บอกค่ะวัคซีนเข็มที่สามที่กระตุ้นภูมิหรือเราเรียกกันว่า booster dose นะคะ ซึ่งส่วนมากจะเป็นเข็มที่ค่ะในวันที่ ยี่สิบ กันยายนค่ะอันนี้แผนนี้ก็ยังดำเนินต่อไปแต่ว่าแผนการแจกจ่ายวัคซีนค่ะยังขาดความชัดเจนอยู่ค่ะและอาจก่อให้เกิดความล่าช้าในการกระจายวัคซีนได้เนื่องจากสำนักงานอาหารและยาของสหรัฐหรือ เอฟ ดี เอ นะคะกำลังรอพิจารณาข้อมูลครบถ้วนให้มากขึ้นค่ะแอนโทนี ฟาวชีนะคะผู้อำนวยการสถาบันโรคภูมิแพ้และโรคติดเชื้อแห่งชาติค่ะเขาได้ออกมารายงานนะคะบอกว่าตามสำนักข่าวของรอยเตอร์ค่ะบอกว่าบริษัท Pfizer BioNTech ค่ะส่งข้อมูลที่จำเป็นเกี่ยวกับวัคซีนเข็มที่สามไปให้ เอฟ ดี เอ ครบถ้วนแล้วแต่ Moderna ค่ะยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะซึ่งอาจทำให้เจ้าหน้าที่อนุมัติวัคซีน Moderna ค่ะไม่ทันวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้นะคะนอกจากนี้ค่ะวัคซีน booster dose ของ Moderna นะคะยังเป็นการใช้วัคซีน Moderna แบบปกติเพียงครึ่งโดสเท่านั้นค่ะทางด้านของ Pfizer นะคะ ซี อี โอ ก็ได้บอกว่า บอกกับนักข่าว เอ พี ว่าเขามั่นใจค่ะว่า Pfizer Booster Dose นะคะที่มาจากวัคซีนป้องกันโควิดตัวแรกและตัวเดียวของ Pfizer ค่ะจะสามารถป้องกันสายพันธุ์เดลต้าได้คราวนี้มาดูเรื่องระยะเวลาที่ประชาชนควรจะรับ Booster Dose นะคะรัฐบาลไบเดนค่ะต้องการให้เกิดขึ้นภายในแปดเดือนหลังจากที่ผู้ได้รับวัคซีนรับวัคซีนครบโดสแล้วนะคะ คราวนี้ค่ะผู้เชี่ยวชาญหลายท่านนะอย่างคนแรกค่ะ ดอกเตอร์แคมรอน วูฟค่ะจากมหาวิทยาลัยดุ๊กนะคะในสหรัฐออกมาเตือนค่ะว่าถ้าฉีด booster dose เร็วเกินไปเร็วกว่าที่ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายจะสร้างภูมิจะสิ้นสุดการสร้างภูมินะคะเราก็จะเสียประโยชน์ค่ะเพราะฉะนั้นรออีกสักนิดก่อนที่จะฉีดจะเป็นการป้องกันที่ดีกว่าส่วนอีกคนนึงค่ะ ดอกเตอร์เจสซี่ กูดแมนนะคะเป็นอดีตผู้อำนวยการด้านวัคซีนของ เอฟ ดี เอ ค่ะอธิบายว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดุลพินิจว่าการฉีดวัคซีน booster dose เนี่ยเป็นเรื่องเร่งด่วนหรือไม่นะคะหรือเป็นอะไรที่เราควรจะรอให้มีข้อมูลมากกว่านี้ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะคณะที่ปรึกษาของ เอฟ ดี เอ นะคะจะหารือกันในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้นะคะว่าจะอนุมัติวัคซีน booster dose ยี่ห้อไฟเซอร์หรือไม่กำหนดการดังกล่าวค่ะเกิดขึ้นเพียงสามวันนะคะก่อนที่รัฐบาลไบเดนค่ะตั้งเป้าว่าจะเริ่มแจกจ่ายวัคซีน booster dose ให้แก่ประชาชนชาวอเมริกันบางส่วนนะคะและหากวัคซีนข้างต้นค่ะได้รับการอนุมัตินะคะคุณรัฐพลที่ปรึกษาของศูนย์ควบคุมโรคติดต่อของสหรัฐหรือ ซี ดี ซี ค่ะจะประกาศคำแนะนำว่าบุคคลกลุ่มใดบ้างนะคะควรจะรับวัคซีน booster dose นี้ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ซี ดี ซี ได้ออกมาบอกว่าจะเริ่มให้บุคลากรทางการแพทย์ผู้สูงอายุและผู้ที่อาศัยอยู่ในสถานดูแลคนชราก่อนค่ะ ทางด้านนักภูมิคุ้มกันวิทยานะคะอาลีเอเบดีนะคะบอกกับสำนักข่าว เอ พี ว่ายังไม่มีใครทราบค่ะว่าระดับภูมิคุ้มกันเท่าไหร่นะคะถึงจะเป็นระดับภูมิคุ้มกันที่เกิดความเสี่ยงในการติดเชื้อค่ะเขาบอกต่ออีกว่ามันยากมากเลยนะคะที่จะมากำหนดว่าภูมิคุ้มกันระดับไหนนะคะจะไม่มีการติดเชื้อได้เลยค่ะเพราะร่างกายของคนเราค่ะตอบสนองกับวัคซีนแตกต่างกันนะคะอย่างคนที่อายุน้อยก็จะสามารถสร้างภูมิต้านทานโรคได้สูงกว่าคนที่มีอายุมากค่ะทั้งนี้ค่ะวัคซีนเข็มที่สามนะคะจะเป็นวัคซีนที่เพิ่มขึ้นมาจากสองโดสแรกค่ะที่ผู้ผลิตวัคซีนกำหนดซึ่งทางด้านผู้ผลิตวัคซีนนะคะกำลังศึกษาค่ะว่าควรจะปรับสูตร booster อย่างไรค่ะเพื่อรับมือกับการระบาดของเดลต้าได้อย่างไรก็ตามนะคะขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลค่ะว่าการเปลี่ยนสูตรนั้นมีความจำเป็นนะคะก็ เดี๋ยวมารอดูกันค่ะวันศุกร์หน้านะคะว่าจะเป็นยังไง
ครับขอบคุณมากครับวันนี้ผมจะจบท้ายด้วยเรื่องของการเรียนพิเศษนะครับอย่างนักเรียนทั่วไปตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่โหมดเรียนออนไลน์กันนะครับข่าวนี้มาจากประเทศจีนแล้วก็น่าจะมี ส่วนเกี่ยวข้องคนหลายคนอาจจะสนใจนะว่าจีนเนี่ยเขาคิดอย่างไรเรื่องนี้นะครับรอยเตอร์รายงานนะครับว่าทางการจีนเนี่ยได้ประกาศสั่งห้ามการสอนพิเศษออนไลน์นะครับของบรรดาติวเตอร์เอกชนบอกว่าคนเหล่านี้เนี่ยต้องลงทะเบียนตามกฎของทางการจีนด้วยนะครับโดยผู้ที่ เข้าข่ายนะที่ถูกแบนครั้งนี้เนี่ยก็คือการสอนพิเศษในสถานที่ที่ไม่ได้ลงทะเบียนต่อทางการเช่นห้องพักโรงแรมร้านกาแฟอะไรเหล่านี้นะครับมาตรการล่าสุดเนี่ยมีขึ้นเพื่อที่จะควบคุมการสอนพิเศษเพื่อที่จะทำให้เด็กเนี่ย ได้เรียนในระดับที่ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับที่ผ่านมาเนี่ยจีนมีปัญหาว่าเด็กนักเรียนเนี่ยเรียนหนักเกินไปเครียดทั้งเด็กแล้วก็ตัวผู้ปกครองนะครับ ระบบการศึกษาจีนเป็นอย่างเป็นที่ทราบกันนะครับว่ามีการแข่งขันสูงมากนะฮะแล้วก็ทำให้เกิดธุรกิจเรื่องการสอนพิเศษอย่างกว้างขวางนะครับบางคนเนี่ยบอกว่า สอนพิเศษในลักษณะของการแจ้งว่าเป็นคนทำความสะอาดบ้านคือไปอยู่กินนอนกับครอบครัวเลยเนี่ยทางกระทรวงที่รับผิดชอบก็จึงไม่เห็นด้วยนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของค่าสอนพิเศษที่มีราคาแพงอีกด้วยนะครับการปราบปรามอย่างจริงจังในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของเอ่อการทำงานของรัฐบาลจีนแล้วก็ส่งแรงกระเพื่อมไปถึงราคาหุ้นของบริษัทสอนพิเศษหลายแห่งด้วยนะครับทั้งที่ตลาดฮ่องกงจนไปถึงตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับ หุ้นเหล่านี้เนี่ยก็เรียกว่าร่วงลงอย่างรวดเร็วในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เรื่องนี้เนี่ยเป็นประเด็นสำคัญของกระทรวงศึกษาธิการของจีนครับเอาละครับนั่นก็เป็นเรื่องราวนะครับรายงานข่าววันนี้ของ VOA Thai นะครับสามารถไปตามรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม ครับแล้วก็ตามเราที่โซเชียลมีเดียนะครับ Facebook YouTube Twitter แล้วก็ Instagram ครับวันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ